สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ kruwee นะครับ ซึ่งการเรียนการสอนวันนี้ kruwee จะมีการบ้านนะครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องรอชมท้ายคลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ เรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาอบอุ่นร่างกายพร้อมกับ kruwee นะครับ โดยท่าแรกนะครับ เราจะวิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วช่วยกันนับหนึ่งถึงสิบนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ ให้เด็กกระโดดสองเท้าอยู่กับที่นะครับ แล้วช่วยกันนับหนึ่งถึงสิบนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ เราจะกระโดดแยกเท้านะครับ ไปข้างๆนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆย่อเข่านะครับ โดยการเอามือสองมือนะครับ ไปจับที่หัวเข่านะครับ แล้วก็ย่อเข่าไปข้างหน้านะครับ เตรียมพร้อม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และท่าสุดท้ายนะครับ กระตบเหนือศีรษะนะครับ เตรียมพร้อม เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่หาได้ที่บ้านนะครับ เช่นขวดน้ำนะครับ ให้ใส่น้ำกันล้มนะครับ หรือถ้าที่บ้านนักเรียนมีกรวยจราจรก็ใช้ได้นะครับสำหรับอุปกรณ์วันนี้นะครับ kruweeก็ใช้เป็นขวดน้ำนะครับ วันนี้ kruweeใช้ห้าขวดนะครับ เด็กๆใช้เยอะกว่า kruweeก็ได้ครับ หรือเท่า kruweeก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเตรียมสถานที่กันเลยครับหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จนะครับ ให้เด็กๆดู kruweeทำเป็นตัวอย่างกันนะครับ โดยให้วิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ โดยให้นักเรียนวิ่งอ้อมขวดแต่ละขวดนะครับ ดังนี้นะครับเป็นไงครับเด็กๆดู kruweeทำแล้วไม่ยากใช่ไหมครับ ทีนี้ให้เด็กๆฝึกวิ่งซิก ทีนี้ให้เด็กๆวิ่งพร้อมกับ kruweeเลยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆกิจกรรมการเรียนในวันนี้สนุกไหมครับ วันนี้นักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ สิ่งที่เด็กๆได้ในวันนี้ก็คือ หนึ่งนะครับ เด็กๆได้ออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายจะทำให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สองนะครับ เป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ สามครับ เด็กๆก็จะได้สมาธินะครับ เพราะถ้าเราไม่มีสมาธิ เราก็จะไม่สามารถวิ่งอ้อมได้นะครับ หรือบางคนอาจจะวิ่งแล้วเตะขวดล้มได้นะครับ kruweeก็จะฝากให้เด็กไปฝึกการวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ ในเวลาว่างนะครับสำหรับเด็กๆคนไหนที่ฝึกได้ทุกวันนะครับ ก็จะส่งผลดีต่อตัวนักเรียนเองนะครับสำหรับการบ้านของ kruweeในวันนี้ก็คือให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เด็กๆฝึกซ้อมในเวลาว่างนะครับ มาส่งให้ kruweeครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ kruweeก็จะมาสอนเกี่ยวกับการรับลูกบอลนะครับสำหรับวันนี้ kruweeไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ